ก็สวัสดีกันด้วยครับมาอยู่ในการ Delta Review กับ Deck Review นะผม Link Joker สาย Messiah นะผมจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ
ไปเลย
อ่า ก่อนเราจะเริ่มไลอ่าเริ่มรีวิวนะผมผมจะบอกไว้กันนะ ภาควีผมไม่ทำต่อแล้ว deck นี้
เราจะทำลิงก์นะฮะ ลิงก์ยังเล่นเหมือนเดิมแต่เป็นสายอื่นแทนนะฮะ
จะเล่นแค่สายบลานนะผม
สายบรานะครับนะแล้วก็
ดีลีเตอร์ผมก็ไม่แตะ
ใช่ครับ ไม่ไหว
ไม่ไม่ไหวจริงๆอะ
<laughs> มา
ใบแรกนะผม Neon Messiah Orion skill คือ auto ผู้เริ่มต้นกันนี้คือ auto ดัมเมนิคอลโซเมื่อ unit นี้ถูกปลดล็อกใน turn ของคุณ ถ้า van เป็น Messiah จั่วหนึ่งบวกจิ้ม unit หนึ่งใบบวกห้าพัน
นี่ครับ มาเพื่อสู้กับนีออนกิเซ่ครับ
เอามาเอามาจั่วแล้วก็บวกพลัง ตอน first strike
จะใส่เดียวกับนีออนกิเซ่ครับ
แล้วก็จะเป็นคีย์ฐานยัสโซบวกห้าพันจั่วหนึ่งของ Messiah
เย่ฟูอาร์ดด้วย
เสียเสียไปหลายบาทอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นคีย์ของ Star Vader ใส่มาสี่ใบเอามากับกองเล่นๆ
อ่ะก็ไม่ได้มาเน้นเทคอะไรครับ ให้วนกองเพราะว่ากองค่อนข้าง deck out เร็วมาก
แล้วก็จะเป็น draw ครับผม ยัสโซบวกสามพัน art เก่า ฟอยทุกใบ
นะครับ ที่ไม่ใส่ art ใหม่เพราะว่ามันไม่ฟอย
ใช่ <laughs> แล้วก็จะเป็นฮิว
นะฮะถ้ามีฮิลสามัญใส่ไหมครับ
ใส่ใส่ครับ ใส่ใส่ใส่
ควรจะใส่เป็นทางที่ดี
ใช่ แต่ว่าฮิวสามัญของเราไปใส่กับ
อยู่ deck Chaos ครับ
เรียบร้อย deck หลัก
นะฮะ
ของ Link Joker ที่เราเล่น
ที่จริงผมว่า deck สายนี้นี่ค่อนข้างโหดนะฮะแต่
แต่แม่งแต่แม่งจะเป็น deck ที่ปัญญาอ่อนทันที ถ้าเกิดสมมติเราเจอ deck ที่สามารถ resist ได้
แน่นอนครับ แล้วต่อไปเกตหนึ่ง
ดิวดามิสเมสยา skill คืออ่า auto จีเบกหนึ่งช่อง rear guard soul blast หนึ่งเมื่อยืนจบการต่อสู้ที่นี้ boost แล้วก็คุณสามารถจ่ายคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก rear guard ที่ถูกล็อกหนึ่งใบปลดล็อกและล็อกใบนี้แทน แล้วตัวนั้นจะได้บวกสี่พันใส่สามใบ
ครับ
แล้วก็จะเป็นตัวที่ถูก อ่า เป็น Chameleon skill คือ call vanguard rear guard guardian resist skill ต่อมาคือ auto จีเบกหนึ่งเมื่อเป็นที่ถูกปลดล็อกหงาย dam หนึ่งถามว่าทำไมใส่สองเดี๋ยวเดี๋ยวคุณได้รู้
เดี๋ยวได้ดูครับ ต่อไปครับผม
ก็จะเป็น
สุดโหดของเรา
Sacrifice
เมสไซยา
skill คืออ่า auto rear guard จีเบกหนึ่งล็อกใบนี้ เมื่อ rear guard ใบอื่นถูกล็อก ถ้า van เกรดสามหรือสูงกว่าติดชื่อเมสยา คุณสามารถจ่ายเขาจะจ่าย อ่า counter charge หนึ่งแล้วก็จิ้ม unit หนึ่งใบบวกสามพันใส่มาเพราะไอ้คาเมเลียนที่ใส่มาเพราะไอ้นี่ผมมีแค่สองใบ ถ้าเกิดมีสี่ก็ใส่นี่สี่เอ้ยใส่นี่สี่
ใครมี sacrifice สี่ใส่สี่ครับ
ครับผมผมหาได้แค่สองใบผมก็เลยใส่
คาร์บเรียน
ไอ้นี่มาช่วยมาช่วยหงาย dam เล่นๆครับผม
นะฮะ
ต่อไปก็จะเป็น Twin Strike art ใหม่
นะครับผมนะ นกน้อย น่ารัก
น่ารักดี แล้วก็จะเป็น พี จี อ่า skill ไวการ์ดกับเมสยา skill ล่างไอ้ล่างคือ Active Drop Zone G เบกหนึ่งบายใบนี้แล้วก็ล็อก rear guard ของเราสองใบจั่วหนึ่ง เอาไว้เล่น combo กับเจซี
เดี๋ยวค่อยรอสอน
แล้วก็จะเป็นเมทัลเลียเมสยา
เกรดสองครับ
ครับผม อ่าเมทัลเลียนะผม skill คือ continue unit นี้จะไม่สามารถถูกล็อกด้วยความสามารถการ์ดได้ skill ต่อมาคือ auto rear guard อ่าเมื่อ rear guard ใบอื่นถูกล็อกหรือปลดล็อกใบนี้บวกสามพัน แม่งเก่ง
นะครับ
ใส่มาเพราะความเก่ง
ความแรง
ใบต่อมาครับผมจะเป็นไมก้า ไมก้าคือ auto rear guard จีเบกหนึ่ง blast หนึ่งล็อกตัวเอง เมื่อใบนี้โจมตี อ่า ถ้า van เป็นเมสยา ล็อกตัวเอง แล้วก็ดู top สามเลือกการ์ดหนึ่งใบ call ลงเลยในสภาพล็อก และ skill ต่อมาคือ continue rear guard จีเบกสอง unit นี้บวกสองพันตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ เอาใช้แค่ skill บน skill ล่างเป็นแค่ผลพลอยได้ ใบต่อมาก็จะเป็น Lady Fancer ครับผม skill คือเมื่อลง rear หรือถูกปลดล็อกใบนี้บวกสองพันก็จะเป็นตัวตีสิบเอ็ด skill ต่อมาคือ auto vanguard เอ้ย auto rear guard จีเบกหนึ่ง blast หนึ่ง เมื่อโจมตีถ้า van เป็นเผ่าเมสยา soul charge หนึ่งบวกห้าพันก็จะเป็นตัวตีสิบหกแล้วก็ล็อกตัวเองทิ้ง เอาไม่ได้ combo กับเกรดสี่อีกนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นตัวต่อไปก็เป็นอเลสเตอร์ skill อเลสเตอร์คือเมื่อลง rear ถ้า van เป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ติดชื่อเมสยา บวกสองพันและได้ text ล็อกตัวเองเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี สามารถล็อก rear guard แถวหลังได้ ตีเสร็จล็อกตัวเองแล้วล็อกล็อกแถวหลังได้ ของใครก็ได้นะผม ของตัวเองก็ได้ ของฝั่งตรงข้ามก็ได้
ต่อไปครับ
ใบต่อมาครับผม ฐานจากทีดี
ซึ่งเป็นฐานหลักเลย
ใช่ skill คือเป็นนะฮะ skill คือเมื่อจีนิตติดเผ่าเมสยา stride ทับ เลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบลงมาล็อกในช่อง rear guard fighter ทุกคนเลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบล็อก skill ต่อมาคือ auto vanguard จีเบกสอง soul blast หนึ่งเมื่อจบ turn ถ้าใน turn นี้มีการ์ดถูกปลดล็อกด้วยความสามารถ จ่ายห้า cost ถ้าจ่ายจั่วสอง
อืมเรียกว่าเป็นตัวเล่นหลักเลย
ใช่ ใบต่อมาก็คือ Ideal Ego Messiah เอามาใช้แค่ skill ล่างนะผม skill บนก่อนนะ auto van vanguard once per turn เลือกมือหนึ่งใบแล้วล็อกในสภาพคว่ำเมื่อมันนี้ลง van หรือจีนิสไตทับจั่วหนึ่งแล้วก็เลือก van หนึ่งใบบวกห้าพัน skill ต่อมา auto rear guard soul blast หนึ่งล็อก rear guard เอ้ยล็อกตัวนี้ เมื่อโจมตี ถ้า van เป็นเผ่าเมสยา เปิด top สาม แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบลงมาล็อก ครับผม จากนั้นสับกล่อง
นะครับบอกแล้วครับเน้นใช้ skill ล่างครับ
เทคคล้ายๆกับไมกาครับผม แต่ van ต้องเป็นเกรดสามนะ ของใบนี้
จาไมก้าต่อไปครับจีซอนเดียแบ
ก็ เริ่มมาที่ G guard ใบแรกผมก็จะเป็นแม็กเวล ที่ผมตามหาอยู่ใส่แค่ใบเดียวนะครับผม skill คือ เมื่อลงล็อก rear guard แถวหลังของคุณหนึ่งใบ บวกชิวห้าพัน
เอานะ story มันคือมันเป็นจีการ์ดที่หายากมากแต่มันลงในห้าสิบเก้าบาททำให้มันกลายเป็นตัวที่ง่ายมากในการตามหา
ใช่ หาง่ายที่สุดเลยบรรดา G guard ใบต่อมาจะเป็น G guard ของ ที ดี skill คือ soul blast หนึ่งเมื่อลงช่องการ์ด ถ้า van เป็นเผ่าเมสยาบวกห้าพันแล้วก็ถ้าเกิดมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่บวกห้าพัน ก็ตามนั้นแหละ แล้วก็จะเป็น G guard ใบนี้ เมื่อลงช่องการ์ด ปลดล็อกการ์ดสองใบ ถ้าปลดสอง ได้ชิวบวกหมื่น ปลดล็อกใครก็ได้นะผม อ่า หาจากบล็อก อ่าบล็อกอะไรวะบล็อกแปดอืม
ครับผมนะ ต่อไปครับ
แล้วก็จะเป็นคอสโมลิส skill ของคอสโมลิสก็คือ counter blast หนึ่งเมื่อลงช่องการ์ด ล็อก rear guard อ่าแถวหลังของตัวเองหนึ่งใบ ถ้าล็อกไอ้คู่แข่งเลือกล็อกแถวหลังตัวเองหนึ่งใบ ถ้าล็อกบวกห้าพัน
ใส่ใบหนึ่ง
ครับผม บรรดา G Unit ตัวนี้ใส่มาเพื่อ G Assist
นะครับผมนะ
skill คือ Active Vanguard once per turn เลือกหงาย G Zone หนึ่งใบ ได้รับ text blast หนึ่ง soul หนึ่งเมื่อโจมตีคิดสำเร็จ คุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายเลือกล็อก rear guard ของคู่แข่งแถวหน้าและหลังอย่างละใบได้
เอ่อถ้าใส่เป็นซีบีแทนจะได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ใส่เป็น G guard ไอ้นั่นได้เลย G guard อ่าหงาย G อ่ะ
นะครับผม
ครับผม แล้วก็จะเป็น Judgment Messiah skill คือเมื่อตี hit เลือก rear guard แถวหลังของคู่แข่งหนึ่งใบแล้วล็อก ตีฮิตนะฮะ Judgment
หา
หาจาก ที ดี
ทีดีอันอันแรกของอันนั้นเมสยา
Messiah แล้วก็จะเป็น Bearing Messiah ครับผม skill คือ auto vanguard blast หนึ่งเมื่อโจมตี คุณสามารถจะ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่าย เลือกล็อก rear guard แถวหลังของ fighter คนใดก็ได้หนึ่ง เอ๊ะเออแถวหลังถูกละ ของ fighter คนใดก็ได้หนึ่งใบ และเลือกปลดล็อกการ์ดของ fighter คนใดก็ได้ หนึ่งใบ เออ ใบต่อมาผม Amnesty Messiah skill คือ auto vanguard blast หนึ่ง เมื่อโจมตีคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายปลดล็อกการ์ดกี่ใบก็ได้และบวกสามพันตามนั้น ถ้าปลดล็อกสามใบมากกว่าคีบวกหนึ่ง ไอสองใบนี้นะผม มันจะมีร่างพัฒนาอยู่ในบล็อกอะไรวะ บล็อกสี่ใส่มาก็ได้แล้วก็ต้องหาใบนี้เพิ่มอีกใบหนึ่ง ครับผม ก็ถ้าเกิดคุณจะใส่ ต้องหาไอ้นี่ละไอตัวนี้เพิ่มมาอีกใบหนึ่งแล้วก็ใส่ร่างพัฒนามาอีกใบหนึ่งเดี๋ยวขึ้นร่างให้
นั่นแหละครับ
ครับผม ผมมีใบเดียวไง ผมเลยใส่ ผมเลยไม่ใส่มันมา
อือฮึ
แล้วก็เกรดสี่
ตัวที่แบบสำคัญสำคัญ
อ่า บาซินทิสเมสยา
skill
auto vanguard counter blast หนึ่ง เลือกอา G zone ที่ชื่อเหมือนมันหนึ่งใบ ถ้าหาเป็นเมสยา เลือก rear guard ที่ถูกล็อกหรืออยู่ และ rear guard ของผู้เล่นฝ่ายใดก็ได้ ต่อ G zone หนึ่งใบเลือกล็อกหรือปลดล็อกก็ได้ ถ้าปลดล็อกหนึ่งใบจั่วหนึ่ง
จึง
ครับผม ตามนั้นแหละ แล้วก็จะเป็นตัวตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว reset เกมนะผม
ก็คือ
อ่า Integral Messiah skill คือเมื่อลง van ถ้าอ่า Messiah หงายหน้าใน G Zone สามใบมากกว่า fighter ทุกคนนำมือกลับกอง แล้วก็จั่วใหม่คนคนละห้าใบ skill ต่อมาคือ auto vanguard blast หนึ่งเลือกหงาย G หนึ่งใบ เมื่อ unit นี้โจมตี ปลดล็อกการ์ดของตัวเอง ถ้าปลดล็อกสามใบมากกว่า soul charge หนึ่งจั่วหนึ่งบวกหนึ่งหมื่น deck นี้ power มันจะแรงมากครับ แรงก็พอกับบิ๊กเบลลี่เลย
ตัวต่อไปสุดท้าย
อ่า Harmonic Neo Messiah skill คือ อ่า auto หงายตัวเอง เอ๊ะเลือกหงายการ์ดใน G Zone หนึ่งใบ ถ้าหาเป็น Messiah อ่า คุณสามารถจ่ายคอร์จ่ายปลดล็อกการ์ดปลดล็อกการ์ดทั้งหมด ต่อจำนวนการ์ดถูกปลดล็อกบวกห้าพันแล้วก็เรียกการ์ดถูกปลดล็อกจะบวกห้าพันด้วย ถ้าปลดล็อกห้าใบมากกว่าห้ามหนึ่งขึ้นการ์ดเอาไว้เล่นกดตอนห้า dam
ครับกดตอนห้าเดิมได้โหดร้ายมาก
ครับผม
ต่อไปนะครับผมนะ เอ่อถามว่าถ้าสมมุติเรามี ไอ้เจ้าทางด้านของชื่ออะไรนะ
ไอตัวนี้เป็นร่างพัฒนา
นี่นะครับ เปิดรูปเลย สดๆกัน
เออ
นะฮะ ก็ใส่นะฮะ
ใส่แทนตัวไอสองตัวนี้ทิ้งก็ได้
ไอ้ที่เราขึ้นภาพตะกี้เรามาขึ้นภาพแบบสดๆตอนนี้อีกรอบ
ครับผม มันเป็นร่างพัฒนาครับผม
<laughs> แล้วร่างนี้ล่ะครับ
ใส่ได้ครับผมแซมถอดบาซินทิสออกไปสองใบก็ได้
นะครับเดี๋ยวครับผมนะคำถามสุดท้ายครับ กับร่าง ร่างไหนดี ร่างนี้ครับผมนะที่เราตัด
ไอตัวนี้อะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
นะครับผมนะ
หายากชิบหาย
หายากมากๆครับตัวนี้ โอเคต่อไปไปที่ Combo Scale
ก็จะมาเริ่มนะเกรดหนึ่งเกรดสอง ride ไปเลยก็ได้ ช่างหัวแม่งมัน ครับผม
เกณฑ์หนึ่ง
เพราะ deck แม่งจะเก่งตอนช่วงเกรดสามครับผม
นะครับ
อ่า แต่ฐานนะ แนะนำเป็นตัวนี้ดีที่สุด
อ่าฮะถ้าตัวนี้ขึ้นควรเล่นตัวนี้เป็นหลักนะฮะ
ครับผม First Strike ของผม ที่ผมใช้นะฮะ ก็จะเป็น
เป็นอะไรครับผมนะ
บอสซิทิสนะครับผม
ครับผม
stride skill นะฮะ แนะนำที่ให้ลงมาก็จะเป็นตัวนี้แล้วล็อกหลังครับล็อกหลังเรา ล็อกหลังเขา
เสียงเป็นไรครับ
ครับผมไม่รู้ครับ แล้วก็ลงอะไรก็ได้มาสักตัว ลงลงนี่มาก็ได้ฮะ หรือไม่ลงนี่มาก็ได้
ครับผม
ครับผม แต่ถ้าลงตัวนี้มาเราจะได้คอร์สคืนจาก skill ของใบนี้
แน่นอนครับ
ใช้ skill ของไอ้นี่ครับผมตีสั่งไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวนะแป๊บนึง
จะลืม
ครับผิดครับผมตัวนี้ยังไม่ควรจะลงมานะครับผม
โอเคครับ
ลงตัวนี้มาก่อน คาเมเลียน
นะจ๊ะ
แล้วก็เอาตัวนี้สั่งตี ตีครับผมเป็นตีสิบแปดตีเสร็จล็อก ถ้าเกิดเขาไม่มี rear guard ก็ล็อกของเราล็อกตัวนี้ แล้วก็ใช้ตัวนี้ตีสองหกนะครับผมเขาใช้ text counter blast ปลดล็อกใบนี้ ยัด soul บวกห้าพันจั่วหนึ่ง skill เมื่อถูกปลดล็อกเห็นการ์ดถูกปลดล็อกจั่วอีกหนึ่งก็จะได้ turn เดียวจั่วสองใบ
เช็คสามใบตืดตืดตืด
ครับผม จบ turn ปลดล็อกของเรา skill ใบนี้ถูกปลดล็อกได้หงาย dam หนึ่ง skill นี่เห็นการ์ดถูกใน turn นี้มีการ์ดถูกปลดล็อก soul blast จั่วสองก็จะเป็น turn เดียวจั่วการ์ดสี่ใบครับผม
นี่ครับเทคนิคปั๊มมือนะครับผมนะ
เทคนิคปั๊มมือง่ายๆ
นะครับ turn second strike นะครับควรเล่นอะไรต่อครับ
Second Strike ครับ ตัวเดิม
แล้วก็มาปั๊มต่อ แล้ว rear guard นี่ควรเป็นประมาณยังไงครับ
rear guard นะ Second Strike
เอาแบบว่าโหดๆเลยครับ
เอาไว้คืนคอร์สเนาะ
ครับผม
ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้
เมทัลเลียครับ
เอาตัวนี้มาก็ได้แล้วแต่ หลังที่แนะนำให้ลงก็จะเป็นตัวนี้
ครับ
เดี๋ยว ตัวนี้ไว้นี่ ตัวนี้ไว้นี่
ครับผม Strike Skill
stride skill ล็อก สิ่งที่แนะนำให้ล็อกก็จะเป็น แป๊บหนึ่งนะ ล็อกนี่ก็ได้ แล้วก็ skill ของนี่เห็นล็อก ล็อกตามหาย dam หนึ่ง แล้วก็ใช้ skill ไอตัวนี้ก็ได้เห็นบวก เห็นสองครั้งบวกหกพัน ใช้ skill ของใบนี้บวกให้สี่พันก็จะเป็นเป็นอะไรนะบวกเป็นสิบหกเป็นสิบเอ็ดเอ้ยเป็นสิบบวกสิบเป็นสิบตีสิบเก้าตีสิบเก้าใช้เทคนิคตี ตีเสร็จ counter blast ล็อกตัวเอง แล้วก็เปิดเปิดไปเราไม่จำเป็นต้อง call ก็ได้ แล้วก็ใช้ skill ของใบนี้ soul blast หนึ่งล็อกใบนี้ปลดล็อกใบนี้บวกสี่พันถ้า blast พอตีอีกรอบ ล็อก skill ของใบนี้ก็จะเห็นอีกเพิ่มอีกสองครั้งก็จะเป็นบวกหกพันเป็นบวกเป็นตีสิบหกสิบหกบวกเก้าจะเป็นตียี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ
ครับผม ใช้ตัวนี้ตีถ้า
แวน
G zone เราหงายสามใบ เนาะ
หงายครับหงายครับ
ปลดปลดล็อกสามใบ
แล้วมัน
แล้วเราก็ล็อกของเขาก็ได้สามใบ
ครับ
ตัวนี้ถ้าเป็นล็อกกับปลดล็อกหกใบ บวกสิบแปดตีละโคตรแรงอะตีทีไส้ไหลเลย
แล้วถ้าเราเช็ค trigger ครับ เอาแบบโมนะป้าบอ้าวโมต่อครับ อ้าวคีโมอีกครับ
ถ้าเขาถ้า ถ้าเขาไม่การ์ด ถ้าเขาไม่การ์ดก็โยนคีย์แวนพลังข้างนี้ไปเลย หรือถ้าเขาการ์ดโยนข้างนี้ให้หมดเลยก็ได้ เพราะว่าแม่งแรงที่ผาย
โอเคครับอ่าแล้วอ่า
ต้อง ต้องให้ฝั่งตรงข้ามขอ พี จี มาการ์ดครับผม
ใจนะครับ ต่อไปครับมีคำถามว่าสองตัวนี้เล่นในยามไหนครับ
ใบนี้เล่นในกรณีที่มือเราเยอะเกินไปแล้วกองเรากันอะไรชิบหายอีกกรณีก็คือมือฝั่งตรงข้ามมันเยอะชิบหายไวปวกครับ เราก็จะเล่นตัวนี้มา
แต่ถ้า
ส่วนตัวนี้เราจะเล่นก็ต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามมีห้า dam แล้วเรามีสนามพอฝั่งตรงข้ามมีสนามพอเล่นเลย
นะครับผมนะ เอามาให้มันตาย
ครับผม
นะครับ นี่ก็เป็น combo คร่าวๆของเมสายานะครับผม โอ้โห
ผมไม่ได้จับ deck นี้นาน เพราะฉะนั้น combo อาจจะผิดพลาดไปได้
ต้องขอ
ว่างๆเนี่ยผมจะลองทำอ่าคลิป fight นะผมที่ผมจะเล่นเมสยานะฮะ
เรา นะฮะเจอกับอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม <laughs> อาจจะเจอ Chaos ก็ได้อาจจะไปรู้
โอเคนะครับก็จบแล้วนะครับในคลิปการรีวิว deck Vanguard Link Joker สาย Messiah นะครับผมนะชอบไหมเออชอบและแชร์ subscribe ได้นะครับไม่ชอบ dislike และ Delta Review มีแฟนเพจนะครับขึ้นมานะครับวันนี้ไปกดติดตามมันได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม อีละล่างไหนดีไปแม่งคู่เลย